ใกล้ชิดสนิทเหมือนแฟนแฟนทีวี
เรื่องเล่าคนดัง เจาะลึกให้คุณมาดู ทุกเรื่องที่คุณอยากรู้ รวม
เรื่องเล่าคนดังช่วงที่ 1 สนับสนุนโดย จะข้าวหรือข้าวโพดก็ต้องการปุ๋ยตรากระต่าย เจียไตรับประกันคุณภาพ
แฟนทีวี
สวัสดีครับ เรื่องเล่าคนดังในวันนี้นะครับแบงก์ก็ยังอยู่ที่ด้านในบริเวณนะครับกองพลทหารม้าที่ 2 รักษาพระองค์นะครับผมกับกิจกรรมดีๆของไผ่พงศธรนะครับกำลังใจท่วมท้นคนบ้านเดียวกันครั้งที่ 3 นะครับเมื่อวานนี้นะครับอยากจะบอกว่าโอ้โหมันมาก เมื่อไผ่ร้องทบ2ลูกอีสานขึ้นมาปุ๊บนะครับโอ้โหคุณเอ๋ยขนลุกเลยอ่ะทุกคนร้องเพลงตามแล้วก็เหมือนกับ น้ำตาคลอก็มีนะฮะก็คือทุกคนเนี่ยแบบซาบซึ้งไปด้วยนะครับเพราะแต่ละคนเนี่ยก็คือหัวอกของชายชาติทหารเลยเนาะต้องจากบ้านไกลมาบางคนก็จาก ลูกเมียเนาะนะครับมาเขาเรียกว่ารับใช้ชาติกันนั่นเองนะครับผมแต่ว่าในวันนี้ครับ วันนี้ฮะเราจัดหนักแน่นอนนะครับผมเพราะว่าเรื่องเล่าคนดังนะครับจะเก็บภาพบรรยากาศบนเวทีนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยศิลปินที่จะขึ้นโชว์นี่นะครับผมก็นี่เลยฮะขาขาวสาวลำซิ่งหญิงลีศรีจุมพลจัดหนักจัดเต็มแน่นอนรับรองว่ามันชัวร์เลยนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งคนนี่นะครับผมก็น้องใหม่ของเราฮะน้องเจมส์ชินกฤษมาพร้อมกับซิงเกิลใหม่ของเขานะครับและตบท้ายด้วยแสนนากาก็มาพร้อมกับบทเพลงเพราะๆนะครับที่โดนใจทหารทุกคนอย่างแน่นอนนะครับผมวันนี้กับภาพบรรยากาศนะครับผมที่เรื่องเล่าคนดังจะเก็บภาพมาพร้อมกับ มาพบกับแฟนคลับของไผ่พงศธรที่เขามาจากทั่วประเทศไทยเขาจะมีของขวัญอะไรมาให้ไผ่นะครับแล้วก็คำอวยพรต่างๆความน่ารักบรรยากาศดีๆจะเป็นยังไงติดตามได้เรื่องเล่าคนดังในวันนี้ครับ คุณผู้ชมครับเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยแบงค์จะพาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์ซึ่งไผ่เขาไม่รู้มาก่อน เราแอบเตรียมมาให้ก็ด้วย ในวันนี้นะครับตามมาเลยครับซึ่งตอนนี้เรามี สาวสวยหนึ่งคนกำลังบรรจง ที่จะแต่งแต้มเซอร์ไพรส์อันนี้อยู่นะครับนี่ และแล้วมันก็อยู่ที่หน้ากล่องนี้นะฮะ จะเป็นเค้กน่ารักน่ารักเป็นเซอร์ไพรส์วันเกิดให้ไผ่นั่นเองนะครับผมโดยที่ตรงนี้เนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับที่จะไปเซอร์ไพรส์ไผ่บนเวทีหลังที่ไผ่เนี่ยร้องมินิคอนเสิร์ตจบแล้วนะครับผมแต่ว่าวันนี้เนี่ยทางด้านของทีมงานนะครับของแกรมมี่โกลด์นี่นะครับผมก็ได้เตรียมเค้กมาให้กับเหล่าทหารนะครับทั้งหมดเลยภายในห้องรับรองว่าวันนี้มีความสุขกันทั่วทั่วอย่างแน่นอนนะฮะอ่ะ แบงค์ขอเป็นอีกหนึ่งคนที่จะมาร่วมเซอร์ไพรส์ไผ่ด้วยนะครับ ขอให้ไผ่มีความสุขมากๆเลยครับ ชุดที่ 8 นี้ขอให้ร้านตลับมีความสุขพาผมไปเลี้ยงข้าวด้วย <laughs> อันนี้แหละมีความสุขมากนะครับนี่เลย
มันเกิดไผ่มานี่ตื่นเต้น ไผ่ก็ ขยับอยู่เลยฮะใจสั่นนะฮะนี่นะครับ ไผ่ให้ตื่นเต้นนะครับ
เข้าห้องน้ำก่อน โอ้พี่ตื่นเต้นจริงอ่ะ มานี่อยู่ใกล้แบบท่านรองผู้บัญชาการแล้วที่สำคัญคือเป็นทางการมากอ่ะนะครับเป็นอะไรที่เราไม่เคยเจอและที่สำคัญคือเรามาเจอเป็นระบบระเบียบมาก
มาแบบ
นะครับตอนนี้คือหัวใจผมเต้นประมาณ380 ครั้งต่อวินาที วันนี้แบบว่า
ตอนเย็นเต้น400นะ
ครับเพราะว่าวิ่งเตะบอล
เตะบอลนะครับวันนี้วันเกิดไผ่ก็ขอให้ไผ่มีความสุขมากครับ
โอ้ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับครับ
อยู่ด้วยกันมัน
ยืมตังค์พี่หน่อย 2,000 นะยืมตังค์พี่
มีครับมี 3,000
เอาจริงอะ
ไผ่แล้วก็มีหญิงลีศรีจุมพลน้องสาวเราแล้วก็ เจมส์นะครับ เจมส์แล้วก็ผมแสนอากาศแล้วไผ่ปิดท้ายอีกทีหนึ่งนี่เสียงทหารเต็มเลยฮะ
พร้อมไหมฮะ
ใจสั่นฮะใจสั่น
เยี่ยมมากนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับมาพบกับกำลังใจช่วงของคนบ้านเดียวกันครั้งที่3นำโดย
ไปแล้วครับนู่นไปแล้วครับเพลงมาแล้วครับไปชมคอนเสิร์ตนะครับ
ฝนตกรินรินหอม อยู่ในหัว คือกลิ่นที่ควายที่ยกกลิ่นดอกสะแบงเบ่งบานเป็น ตัว
ค่ะนะคะหญิงลีก็แบบว่าดูพี่ไผ่เนี่ยโชว์ไปแล้วนะคะตอนนี้รู้สึกตื่นเต้นมากเลยนะคะเพราะว่า มีพี่ทหารหารเต็มเลยนะคะที่แบบอยู่หน้าเวทีเสียงเฮฮาปาร์ตี้สนุกเลยนะคะเพราะว่าพี่ๆเขากำลังดูพี่ไผ่ร้องเพลงอยู่นะเดี๋ยวพบกับหญิงลีต่อจากพี่ไผ่มันแน่นอนเลยค่ะ
เราเลยดีกว่านะครับผมกับหมอลำสาวคนนี้นะครับสาวสาวลำซิ่งหญิงลีศรีจุมพล
ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไป เก็บรักษา
คำถามประจำสัปดาห์นี้ถามว่า งานรำลึก 21 ปีการจากไปของราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์จัดขึ้นที่ใด RD1 วัดทับกระดาน RD2 วัดป่าเลไล ทราบคำตอบและพิมพ์ RD ตามด้วยหมายเลขที่ถูกต้องส่งมาที่ 4642ตอง9ผู้ที่ตอบถูกมีสิทธิ์ได้รับ
ที่ส่งเสียงเนี่ยบุรีรัมย์ขอเสียงหน่อย
ครับผม ต่อไปนี่ก็ถึงคิวเจมส์แล้วนะครับ เมื่อสักครู่นี้ก็เป็นพี่หญิงลีนะครับผมโอ้โหสนุกกันมากเลยทีเดียวนะครับตอนนี้นะครับอีกสักครู่จะถึงคิวเจมส์แล้วยังไงก็อย่าลืมให้กำลังใจนะครับวันนี้เต็มที่ครับผมรู้สึกตื่นเต้นมากๆเพราะว่าพี่ๆเพื่อนๆทหาร
ที่ผมถอยหลังไปเนี่ย
เต็มเลยครับผมด้านหน้าเวทียังไงติดตามชมแล้วกันครับ
ไปดูรอยสักยันต์พี่เขาเนี่ยหลังหูเนี่ย
ไปเลยดีกว่า
หากเธอยอมรับคนอย่างฉันช่วยสมัครและใจให้หายเคียงข้างกันไปและขอให้เธอเชื่อกัน รักแฟนเก่ามากเท่าไร จะรักแฟนใหม่ให้มากกว่า จะไม่มีข้อแม้และให้สัญญาว่าจะมีแค่เธอเท่านั้น รักแฟนเก่ามากเท่าไร จะรักแฟนใหม่ให้นานนาน คนสุดท้ายของฉันสุดชีวิตของฉันให้เธอทั้งใจ รักแฟนเก่ามากเท่าไร จะรักแฟนใหม่ให้มากกว่า จะไม่มีข้อแม้และให้สัญญาว่าจะมีแค่เธอเท่านั้น
ตอนนี้คิวต่อไปนะครับนี่น้องเจมส์กำลัง ร้องเพลงเสร็จเพลงสุดท้ายแล้วครับ ตอนนี้ โอ้ยตับกำลังเต้นอยู่ฮะกำลังจะขึ้นแล้วครับตอนนี้ก็สนุกกันน้องๆฐานหารนะครับท่านผู้ใหญ่ใจดีที่นั่งอยู่รอเราชมอยู่นะครับ ลองไปชมกันดูครับลงแล้วครับเดี๋ยวผมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
อาจเป็นเพราะ อาจเป็นเพราะ อย ปล่อยให้ฉัน ละเมอถึงเธอข้างเดียว อาจเป็นเพราะรักเธอ เกินใจคนทนได้อาจเป็นเพราะรักหมดทั้งใจ ก็เลยไม่เคยลืมเธออย่าปล่อยให้ฉัน ละเมอถึงเธอข้างเดียว คิดถึง เธอ ถึงพอเธอ ฉันไม่มีอะไรจะคุยกับเธอ ไม่มีเลยเธอสักเรื่องก็ไม่มี เรื่องเก่าของเรา ทำมาไม่ดีไม่มีประโยชน์หรือเพื่อนมันไม่มีอะไรจะคุยกับเธอ เรื่องที่เธอคุยไปก็เท่านั้นเรื่องอนาคตมันก็ไม่เกี่ยวกันกับเธอ อีกแล้วเราจะคุยอะไร
เปลี่ยนชุดครับเปลี่ยนชุดเพราะว่าเมื่อกี้ไปตากฝนมานะครับตอนนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งช่วงครับเป็นเมดเล่สำหรับการส่งท้ายกับงานในวันนี้แล้วขออนุญาตที่จะ
มาก่อนได้ก่อนฮะ
ออกไปโชว์นะครับไปมอบความสุขกับพี่ทหารก่อนนะครับ
โอ้เนียงเอ้ย อายเพิ่งเคยได้พาใจเหงาผ่านมา มาเมืองสุรินทร์ถิ่นวัฒนธรรมงามตา เนียงโมปลีนา พูดจาภาษาเขมร เอิงเอ่ยเนียงลอสนอเสียงซอคมคำรายรำงามแท้ โอ้จัดได้จัด อายลงหักสาวขแม่ หัวใจอายแพ้ ตั้งแต่แรกพบสบตา
1 2 3 Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday
ขอบคุณครับ
to you
ขอบคุณหลาย
ไผ่พงศธร
คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจ มีคำว่าสำบายดีบ่ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา โอ้ยนอ คนบ้านเฮา
เอาละครับผมแล้วตอนนี้ผมโดนห้อมล้อมไปด้วยสาวๆหนุ่มๆนะฮะแฟนคลับของไผ่พงศธร วันนี้เขามาจากหลายที่เหลือเกินนะครับแล้วก็ของต่างๆเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยโดยเฉพาะเค้ก ซึ่งผมเห็นและหิวแทน <laughs> ต้องขอไผ่กินเขาบ้างนะฮะแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเรามาถามกันดีกว่านะครับกับคอนเสิร์ตในครั้งนี้นะครับเขารู้สึกไงกันบ้างนะครับผมรู้สึกไงบ้างครับผมกับคอนเสิร์ตในวันนี้
รู้สึกตื่นเต้นและยินดีมากค่ะที่ได้มาที่นี่ค่ะ
เต้นเยอะไหมจ๊ะ
เต้นเยอะค่ะเต้นจนเกือบหมดแรงเลย
โอ้โหไงเต้นเกือบหมดแรงเลยนะครับนี่ความรู้สึกของทางฝั่งนี้นะครับแล้วฝั่งนี้ล่ะครับเป็นยังไงกันบ้างจ๊ะ
สนุกมากค่ะมันมากเลยค่ะ
มันมากเลยจ๊ะ มันแค่ไหนจ๊ะ
สุด
มันแบบถั่วยังอายนะฮะ โอ้โหสุดยอดมากนะครับนี่เตรียมอะไรมาให้ไผ่ครับเนี่ย
อ๋อดอกไม้ค่ะ
ทำเองเหรอครับ
อ๋อค่ะ
คำว่าอ๋อค่ะแสดงว่าซื้อ แสดงว่าเธอซื้อมาแน่นอนเป็นไงบ้างกับคอนเสิร์ตในวันนี้
ก็สนุกค่ะพี่ไผ่ก็จะเต็มค่ะก็ วันเกิดปีนี้นะคะก็ขอให้พี่ไผ่มีความสุขมากนะคะสุขภาพแข็งแรงแล้วก็เฮงๆรวยๆแล้วก็อัลบั้มชุดใหม่ก็ขอให้ขายได้ล้านๆตลับเลยค่ะ
โอ้โหเยี่ยมมากนะฮะและร้านตลับนะครับพอพูดถึงคำว่าร้านตลับเสร็จปุ๊บเนี่ยฮะ แอบเห็นของหนักๆอยู่ โอ้โห แม่จัดมาจากสวนที่บ้านนะฮะ จัดหนักมากนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะผมขออนุญาตฟึบไปนิดนึง แม่ครับ สวนที่บ้านปลูกหมดเลยฮะ
ปลูกหมดเลยค่ะ
จริงฮะแม่จากจังหวัดไหนฮะ
บางกะปิค่ะ ขอให้ไผ่มีความสุขแล้วก็เป็นที่รักของแฟนเพลงตลอดไป ขอให้ขายได้2 ล้านตลับเลยค่ะ
โอ้โห หนักมาก2 ล้านตลับไปเลยนะฮะเดี๋ยวเราเอาใจช่วยกันด้วยนะครับแล้วก็อีกหนึ่ง อย่างที่ผมบอกนะฮะว่าทำให้ผมหิวมาก ด้านนี้ครับ ไงจ๊ะ เอาอะไรมา
เอาก็เอาเค้กมาอวยพรวันเกิดให้พี่ไผ่อะค่ะ
โอ้เยี่ยมมากนะครับมาด้วยใจจริงๆนะครับแต่ละคนนะครับผมก็จัดหนักเต็มที่มากนะครับกับ แฟนๆของไผ่พงศธรซึ่งจริงๆแล้วผมจะบอกว่า ไม่ใช่แค่นี้นะเพราะว่าบางงานเนี่ยเขารวมกลุ่มกันนี่โอ้โหคุณเอ๋ยเป็นกลุ่มก้อนพลังมหาศาลมหึมามากนะครับเพราะว่ามาจากหลากหลายที่เหลือเกินนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือกลางอีสานใต้ตะวันตกมาครบเลยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าสมมติว่าผมจะคุยกันทั้งหมดทุกคนเนี่ยนะครับอาจจะคุยไม่หมดนะครับเพราะว่าด้านหลังนี้เริ่มแต่งหน้าซับหน้ามันกันแล้ว เพราะเดี๋ยวเขาจะออกกล้องกันต่อด้วยนะครับอ่ะตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะให้ไผ่พงศธรมาพูดคุยกับพวกเราด้วยนะครับว่าในวันนี้เขารู้สึกไงกันบ้างทุกคนอยากเจอไผ่หรือยัง อยากเจอไผ่หรือยัง เอามาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่เลยสวัสดีครับไผ่โอ้มาเจอกันอีกแล้วอ่ะ วันนี้แฟนคลับคุณมาหนาแน่นมาก
โอ้โหวันนี้ มีทั้งป้าทั้งน้าทั้งอาทั้งพี่ทั้งน้อง
เดี๋ยว ขอเสียงป้าหน่อยสิ
ไม่ ส่วนมากเขาจะเก็บไว้ข้างใน
อ๋อเหรอแต่หลุดร้องมาอยู่คนเดียว
อายุจะไม่บ่งบอกตามหน้าตานะครับอาจจะออกมาบ้างเป็นบางคนอะไรเงี้ยนะแต่วันนี้ดีใจที่ทุกคนมาผมว่า
<laughs> เออ
ปีนี้เป็นปีที่จัดงานวันเกิด ได้มีความสุขมาก
ครับ
เนื่องจากว่าหนึ่งนะครับ เป็นเรื่องที่ยากมากสำหรับการที่จะมีโอกาสได้มาร้องเพลงในค่ายทหารแล้วก็เป็น
ครับผม
กองพลทหารม้าที่2รักษาพระองค์ยากมาก
อืม
นะครับและที่สำคัญแฟนคลับมารวมตัวกันเยอะมากวันนี้ถือว่าขอบคุณแล้วก็เป็นการเปิดอัลบั้มเป็นการ วางแผงอัลบั้มแล้วก็เป็นการฉลองวันเกิดที่คุ้มค่ามากขอบคุณที่ทุกคนนะครับ
อืม โอ้โห นี่เป็นไงล่ะ
ขอบคุณมาก
คืนนี้เนี่ยฝันดีแน่แตะลงแตะลายไปเสร็จปุ๊บ
แล้วเราก็จะมีการ เคยว่า มีใครมีเลขเด็ดไหมฮะ
<laughs> เดี๋ยวสิยังไม่ถึงเลยนะครับผม เลข8ไงเลข 8เลข8นะ
เลข 8เลข8ครับ
เลข8เพราะอะไรอ่ะ
อัลบั้มที่8
บางคนถามผมว่าชุดฟุตบอลหรือเปล่าอะไรเงี้ย อาจจะมีส่วนในการที่ผมชอบฟุตบอลแล้วก็ที่สำคัญคืออยากออกแบบแบบนี้เนื่องจากว่า
เอ
ดูไม่เหมือนใครดีแล้วที่สำคัญ
อใช่ไหม
ง่ายๆแล้วที่สำคัญเลข8จะเป็นเลขที่เลขมงคลครับนะครับ
อืมนี่มีคนเขาขอซื้อเยอะมากเลยนะ
ทุกคนใส่ก็จะโชคดี เขาขอซื้อ
แบบว่าจะเอายังไงหาที่ไหนเนี่ย
ครับส่วนมากเราไม่เขาซื้อเราให้ไปเลยครับ
ไง จัดไปเลยเต็มๆนะครับผมแต่ว่าแฟนคลับบางคนนี่นะครับก็บอกมาว่าทางด้านของเสื้อที่ใส่ไปเสร็จปุ๊บนี่นะฮะเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยพอใส่ไปแล้วด้วยทางด้านของขนาดตัวของแฟนคลับนะครับอย่างตากล้องนี่นะฮะ
เรามีทุกไซส์พี่
ใส่ปุ๊บยืดทันทีเลย
ไม่เรามีทุกไซส์
อ๋อเหรอฮะ
มีไซส์ F อันนี้เป็น free size นะครับมี
อ๋อ free size ไซส์ S
M
ครับ
L XL
XL
แล้วก็ Double
XXL อ่ะ
XXL มี นะครับพิเศษ
เดี๋ยวสิพวก XL ในด้านหลังเยอะนะฮะ
ครับ ผมลองใส่ดูแล้ว XXL
เป็นไงบ้าง
ก็ใส่วัน3คนรวมกัน
เอาอวยพรหน่อยครับอวยพรหน่อย
ขอให้น้องไผ่ขายอัลบั้มชุดที่ 8 เป็นล้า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 นตลับนับไม่ถ้วน
ยอดดาวน์โหลดเยอะๆจ้ายอดดาวน์โหลดด้วย
ขอให้รวยให้รวยมีงานเข้าเยอะๆ เป็นกำลังใจให้ทุกคน
ขอบคุณหลายๆครับ
ทุกคนเป็นกำลังใจให้
นี่เนี่ยฮะมีลูกคู่อยู่ตรงนี้ด้วยเด้อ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 จ้า นะฮะฟังนี้ครับฟังนี้ใครเป็นตัวแทนฮะยกมือหน่อย
ให้พี่ไผ่มีความสุขมากๆ แล้วก็สุขภาพแข็งแรง
จ้าเช่นกันนะครับแฟนคลับทุกคนก็มีสุขภาพแข็งแรงเช่นกันแล้วก็อยากจะบอกว่าขอบคุณที่มาวันนี้แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามมาตลอดแล้วก็สำคัญ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการฟังเพลงที่8นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ ทุกคนครับอัลบั้มชุดนี้ชุดที่ 8 แล้ว ฝืนใจหน่อยร้องกันได้ไหมจ๊ะ ได้ ร้องกันได้เดี๋ยวเรานะครับจะให้ทุกคนเนี่ยมาร่วมร้องเพลงไปกับศิลปินคนโปรดของคนไผ่พงศธรนะครับก็วันนี้นะครับต้องขอบคุณนะครับกับทางด้านของสถานที่ของเราด้วยนะครับผมกับกองพลทหารม้าที่ 2 รักษาพระองค์นะครับรวมไปถึงพี่ๆทหารทุกท่านด้วยนะครับที่สำคัญนะครับขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเราด้วยนะครับ All New Vios Have It All ครับและจะข้าวหรือข้าวโพดก็ต้องการปุ๋ยตรากระต่ายเจียไตรับประกันคุณภาพเอาละครับผมแล้วตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะลาไปพร้อมกับบรรยากาศน่ารักๆนะครับกับไผ่พงศธรแล้วก็แฟนคลับของเขานะครับ
แต่ฝืนใจหน่อยได้ไหม
ช่วยพูดว่ารักอีกครั้ง ให้อายได้ยินได้ฟัง ถึงจะเป็นแค่ครั้งสุดท้าย อยากเก็บคำนี้เก็บไว้อย่างดีให้ลึกสุดใจ จะเก็บไว้จนวันตายแม้วันหนึ่งนั้นเราเคยรักกัน
โอ้โหปรบมือหน่อยเยี่ยมมาก สุดๆจริงๆนะครับผมแหมมีความสุขมากแบบนี้นะครับผมติดตามเรื่องราวดีๆต่างๆเหล่านี้ได้ในเรื่องเล่าคนดังนะครับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ
ก่อนจากกันขอขอบคุณ GMMZ ครบทุกเรื่องทีวีดาวเทียมโทร 028418888 สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
เสียงไม่มีแล้วก็ไข้ขึ้นสูงอะไรเงี้ยคือจะไม่ไหวคิดว่าขึ้นเวทีคงสลบหน้าเวทีแน่เลยค่ะแต่ว่าพอเราขึ้นเวทีแล้วเหมือนแบบว่าได้เจอทุกคนอะไรเงี้ยเดี๋ยว มันจะมีอะไรที่แบบว่าหายไปเองอะไรเงี้ยค่ะ
ภาษาอังกฤษเรียก show must go on มันต้องไปแล้ว
ใช่มันต้องไปแล้วเดี๋ยว คือตรงนี้ก็ไม่ต้องห่วงแล้วค่ะเดี๋ยวมันก็หายไปเอง
เรื่องรอคนดัง รอคุณอยู่แฟน